เนื่องจากสภาพอากาศในช่วงนี้มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ทำให้หลายพื้นที่ โดยเฉพาะถนน Loving Way ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีน้ำท่วมขัง ทำให้ใบไม้และขยะไปอุดตันตามท่อระบายน้ำ ส่งผลให้การระบายน้ำล่าช้าขึ้น ทางกลุ่มเราจึงต้องการให้การระบายน้ำสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยการเก็บเศษขยะบริเวณถนน Loving Way และเพิ่มถังขยะเพื่อลดการทิ้งขยะไม่เป็นที่ โดยทางเราคิดว่าการเปิดรับอาสาสมัครและจ้างบุคลากรในการทำความสะอาด อาจเป็นหนึ่งตัวช่วยที่สามารถลดขยะในถนน Loving Way ได้ และทางเราได้มีการนำถังขยะมาวาง โดยมีถังขยะแยกแต่ละประเภทโดยที่ ถังขยะสีเขียว คือ ถังขยะที่ย่อยสลายได้ เช่น เศษอาหาร กิ่งไม้ ใบไม้ ผัก ถังขยะสีเหลือง คือ ขยะที่สามารถนำกลับมาใช้ได้ เช่น กระดาษ ขวดน้ำ แก้วน้ำ เศษเหล็ก ถังขยะสีน้ำเงิน คือ ขยะที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้ เช่น โฟม ถุงขนม พลาสติก ถังขยะสีแดง คือ ขยะเป็นพิษ เช่น กระป๋องสี สเปรย์ แบตเตอรี่ ยาฆ่าแมลง และอื่น ๆ ที่เป็นพิษ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ใช้งานถนน Loving Way ค่ะเอ่อคุณนิสิตชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อซีค่ะ
อ่าคุณนิสิตเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางบริเวณถนน Loving Way ขณะฝนตกไหมคะ
ประสบปัญหาเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเวลาช่วงหน้าฝนน้ำจะท่วมค่ะ แล้วก็ทำให้ขยะลอยเต็มไปหมดเลยค่ะ
ค่ะแล้วคุณนิสิตอยากให้มีการแก้ปัญหาในจุดๆนี้ไหมคะ
อยากมากเลยค่ะ เพราะจะได้ทำให้ถนนดูแบบสะอาดขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะก็พอดีเลยนะคะ พวกเราเป็นกลุ่มนิสิตนะคะ ที่ทำโครงงานแก้ปัญหาเกี่ยวกับจุดนี้พอดีเลยค่ะ
โดยโครงงานของเรานะคะก็คือจะแบ่งเวรนิสิตเป็น สาม วันต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็จะมีการจัดตั้งถังขยะเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะเก็บขยะแล้วก็ช่วยลดขยะบริเวณถนน Living Way ค่ะ คุณนิสิตเห็นด้วยไหมคะกับโครงการนี้แล้วก็มีความเห็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เห็นด้วยมากเลยค่ะ เพราะว่าจะทำถนนสะอาดค่ะ ไม่มีขยะด้วยค่ะ และจะดูร่มรื่นมากเลยค่ะ
อืมขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนิสิตชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนค่ะ
อยู่คณะอะไรคะ
คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ เออคุณเบนเคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการเดินทางบริเวณถนน Loving Way ขณะฝนตกหรือเปล่าคะ
ค่ะ เคยค่ะ แบบเวลาฝนตกมันจะมีน้ำท่วมแล้วก็มีขยะทำให้เดินทางไปเรียนลำบากมากค่ะ
ค่ะ เอ่อ คุณเบนคิดว่าปัญหาตรงนี้ควรมีการแก้ไขหรือเปล่าคะ
ควรมีการแก้ไขค่ะ
ค่ะ ก็พอดีเลยนะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ แบบว่ากำลังคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาตรงบริเวณตรงนี้อยู่ค่ะ
โดยโครงการของเรานะคะก็คือจะแบ่งนิสิตนะคะออกเป็น สาม วันต่อสัปดาห์ค่ะ เพื่อทำความสะอาดบริเวณถนน Loving Way แล้วก็จะมีการจัดตั้งขยะเพิ่มมากขึ้นค่ะ คุณเห็นด้วยแล้วก็มีความแนะนำอะไรไหมคะ
เออเห็นด้วยกับโครงการนี้อะค่ะแต่อยากจะถามว่าโครงการนี้คือนิสิตทำเองหมดเลยไหมคะ
อ๋อในตอนนี้นิสิตทำเองค่ะ แต่ว่าในอนาคตอาจจะมีบุคลากรอะไรอย่างนี้เข้ามาเพิ่มเติมช่วยกันทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณคุณเบนมากนะคะ ที่แบบว่าอนุญาตให้เราสัมภาษณ์ขอบคุณค่ะ